น่าจะประมาณ สามถึงห้า คน ข้อหาที่น่าจะโดนก็คือหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็พรบราชทัณฑ์ ใครก็แล้วแต่เอาของต้องห้ามเข้าสู่เรือนจำเนี่ย นะครับมีความผิดนะจำคุกห้าปีนะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยก็คูณสามก็สิบห้าปีตามพรบเรือนจำไปดู นะครับน้ำแบบสามารถเอาเข้าเรือนจำได้ไหมล่ะ <laughs> ของต้องห้ามไหมล่ะ เออนะครับนะ แล้วก็ปล่อยให้นางแบบเดินผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็ไปเข้าห้องปั๊มปั๊มห้องเชือดได้ไหมล่ะ ถ้ามันทำไม่ได้ก็หนึ่งห้าเจ็ด แล้วปล่อยมากี่ครั้งล่ะเห็นบอกว่าเห็นท่านอธิบดีบอกตั้งแต่ต้นเดือนมานะ นะครับเดือนหนึ่งมีสี่ครั้งก็สี่กรรมถ้าหนึ่งห้าเจ็ดก็สี่สิบปีจำคุกสมมติทำผิดนะสมมตินะเรือนจำไหนก็ไม่รู้นะผมไม่ได้บอกเรือนจำอะไรนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็คิดดูแล้วกันนะ นะครับแล้วทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแล้วก็ได้เงินไปอ่ะครั้งละห้าแสนห้าแสนนะข้อมูลจากดาวแปดแฉก นะครับครั้งละห้าแสนเนี่ยเงินพวกนี้เป็นเงินที่ได้มาจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็คือการฟอกเงิน และฟอกเงินต่อครั้งในครั้งละสิบปี แล้วก็ปฏิบัติหน้าหน้าที่โดยมิชอบนี่ก็ครั้งละสิบปีฟอกเงินแต่ละครั้งละสิบก็เท่ากับว่า สิบสิบนะนะครับแต่ก็คิดไปอ่ะนะฟอกเงินไปอะไรเงินที่ได้มาจากการความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เนี่ยใครได้รับไปนักกฎหมายได้รับไปหน้าม้าใครก็ก็โดนฟอกเงินหมด นะก็ต้องยึดอายัดทรัพย์ไปอันนี้ก็ แหล่งข่าวที่ผมได้มานะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเรือนจำไหนนะแล้วไม่ได้บอกว่านักกฎหมายคนไหนนะเป็นเรื่องนิทานให้ความรู้ทางกฎหมายกันไปสบายไหมฟังแล้ว เอ่อข้อหาเปิดซ่องในเรือนจำผิดไหม <laughs> มัน ขนาดสถานบริการแถวทองหล่อยังไม่มีใบอนุญาตเลย นะครับเปิดเกินเวลาพี่พี่สันสันทนะไปร้องยังต้องปิดเลยปิดอยู่วันสองวันหลังจากนั้นก็เคลียร์กันได้แต่ไม่รู้ว่าเคลียร์ใครนะ แล้วไม่รู้ว่าจ่ายจ่ายให้ใครแต่ผมเชื่อว่าทองหล่อเนี่ย นะครับสถานบริการผิดกฎหมายเนี่ยเยอะแยะเลยหลังหลังเที่ยงคืนเปิดไม่ได้ผมเชื่อว่าพอข่าวเงียบมันก็ต้องเอาไปเคลียร์เจ้าหน้าที่ แล้วก็เคลียร์คนที่แฉซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครใครคิดว่าทองหล่อใครจะรับเงินนะรายเดือน มันเปิดมันเปิดได้แค่เที่ยงคืนมันยังไงไงมันก็ต้องทำธุรกิจต่อมันก็ต้องจ่ายต่อ แต่ถามว่าจะมีใครอ่ะนายกรัฐมนตรีผบตร ใครจะกล้าไปจับนะเมื่อเขาจ่ายตรงทุกเดือนนะเหมือนเหมือนเหมือนถ้าเปรียบแล้วใครจะกล้าไปยึดรถนะถ้าเขาจ่ายค่างวดตรง อันนี้ผมพูดเพลินๆนะผมไม่ได้ว่าใครเพราะฉะนั้นท้องที่สน.ทองหล่อเนี่ยผมเชื่อเลยครับสถานบริการผิดกฎหมายเนี่ยมีเหมือนเดิม พอหลังจากมีคนไปแฉก็ปิดไปสักวันนึงนะอ่าตอนนี้ข่าวดังหลังจากนั้นก็จ่ายเหมือนเดิม นะครับมันแสดงให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายมันมีไหมล่ะแต่เราไม่รู้ว่าใครรับเงินเป็นรายเดือนอ่ะแต่ต้องมีอ่ะผมเชื่อนะ นะครับเพราะเพื่อนผมก็เป็นเจ้าของสถานบริการเขาก็บอกว่าต้องจ่ายทุกเดือน นะครับแต่แต่ แต่มันจ่ายให้ใครมันต้องจ่ายไม่จ่ายจะเปิดได้ไงหลังเที่ยงคืนอ่ะ นะเหมือนกับเรือนจำในนิทานเนี่ย นะทุกวันอาทิตย์เขาไม่ให้เยี่ยมแต่ถ้าเกิดมีผู้บัญชาการพามาเยี่ยมเดินทางผ่านห้องผู้บัญชาการจำเรือนจำแล้วก็เข้าไปห้องเชือดแล้วก็ปั๊มปั๊ม ปั๊ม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 นะครับนะทิชชงทิชชู่นะสารคัดหลั่งเกลื่อนกันไปหมดกล่องอ่าถุงยางอนามัยอะไรของต้องห้ามก็บริจาคเข้ามาแล้วกันก็ใช้วิธีการบริจาคเข้ามาเหมือนกับหน่วยงานราชการจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้ก็บริจาคไหมผ่านมูลนิธิมาไหม อ่าตั้งมูลนิธิขึ้นมาแล้วก็ไปเอาเงินเข้ามูลนิธิ พอหลังจากนั้นก็ไปไงเอาไปซื้อบริษัทที่เราอยากจะซื้อไม่ต้องผ่านการจัดซื้อจัดจ้างก็ใช้วิธีการบริจาคเข้ามามันก็สามารถเลี่ยงกฎหมายได้แต่ผมไม่ได้บอกว่ามูลนิธิไหนนะ เดี๋ยวจะไปโยงไปเป็นคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะฮะไม่ใช่นะนี่ผมกำลังเล่าให้ฟังว่า นะครับเอ่อบริจาคเนี่ยมันก็สามารถเอามาใช้ในการเลี่ยงกฎหมายได้ นะครับถ้าเราไปเจอข้าราชการสีเทานักกฎหมายเทานะครับจีนเทาอะไรเทาเนี่ยมันก็ทำได้ไงอ่าตู้เย็นเอาเข้าไม่ได้เป็นของต้องห้ามสมมตินะอ่าไม่เป็นไรบริจาคเข้ามาแอร์บริจาคเข้ามานะครับนางแบบเอาเข้าไม่ได้ก็เป็นไงบริจาคเข้ามาอ่านะนะครับเป็นของบริจาคกันไปหมด อยากเครื่องอำนวยความสะดวกไมโครวงโคเวฟนะครับเหล้า นะครับวิสกี้ไวน์นะครับก็บริจาคได้ไหมพิซซ่ายังมีดูข่าวไหม มีข่าวนะครับ นะบริจาคพิซซ่ากันทั้งเรือนจำก็มีนะครับดูข่าวเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรือนจำไหนนะ ผมพูดลอยๆไปให้ความรู้ บริจาคไปเลยวันนี้สี่ห้าแสนซื้อพิซซ่า กินกันทั้งเรือนจำเลยบริจาคไปไงเพราะนั้นอะไรต่างๆที่มันมันเป็นของต้องห้ามเข้าเรือนจำก็เปลี่ยนเป็นบริจาคไปนะเห็นนะมันมีช่องทาง นะครับทุกอย่างมันมีช่องทางอ่ะเพราะว่าอะไรกฎหมายมันมีช่องว่าง เพราะคนที่ร่าง กฎหมายมันร่างมาจากคนจริงไหมครับพี่น้องครับฟังพี่เดชรับเพลินไหม นะครับอ่าจุกรูนะครับอันนี้เราสบายๆไปทีละเรื่องบางคนบอกไปน้ำท่วมเดี๋ยวไปฮะบางคนบอกไปน้องนานานอหนูเดี๋ยวไปเอาทีละเรื่อง เรื่องนี้มันและยาวครับเดี๋ยวก็จะจัดการแล้ว นะครับ ท่านรัฐมนตรีคนนี้ท่านก็เป็น นายตำรวจ เป็นนายตำรวจนะฮะท่านรัฐมนตรียุติธรรมคนนี้ผมเชื่อมือท่านนะท่านเอาอยู่และท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ท่านประวุฒิ นะครับท่านประวุฒิเนี่ยผมรู้จักตั้งแต่แกอยู่กองปราบ นะครับก็เป็นลูกพี่หัวหน้าของท่านสมควรนะสมควรก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล สมควรพึ่งทรัพย์ประวุฒิวงศ์ศรีนินก็เป็นลูกพี่เก่า นะครับแล้วก็ประวุฒิก็เป็นอธิบดีราชทัณฑ์ก็เป็นลูกน้องพี่ทวีผมก็รู้จักทุกคนตั้งแต่สมัยกองปราบแล้ว นะครับพี่วีตอนก่อนนี่ก็เป็นรองผู้การผมจำไม่ผิดเป็นผู้กำกับสองเป็นสารวัตรประเทศไทยอะไรเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย พวกนี้เขาแบบ นะครับอ่าลูกหม้อทั้งนั้นนะอืมนะครับเอ่อพันตำรวจโทประวุฒิกับตำรวจเก่าเดี๋ยวเขาก็จับได้หมดไม่ต้องห่วงหรอกไม่รอดหรอกคิดว่าไม่น่าเกินอาทิตย์หน้าก็เรียบร้อยแล้วก็ต้อง ออกหมายเรียกหมายจับไล่ออกจากราชการเลยผมว่าน่าจะแนวแนวนั้นนะ นะครับมันมันหลักฐานมันค่อนข้างชัดอะทิชชงทิชชู่อะไรต่างๆเนี่ย นะครับน้ำเยื่อน้ำรัด เอ่อเอ่อน้ำคัดหลั่งเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ นะครับเอ่อน้องชายใครมันก็จะรู้แล้วมันไม่ยากเรารู้แล้วเห็นได้ข่าวว่ารับสารภาพกันหมดแล้วนะ ได้ข่าวนะวงในนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขาบอกว่ารับสารภาพไปแล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรละยอมเรื่องราวจริงอะไรหมดแล้ว นะครับแล้วก็ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยก็กันไม่เป็นพยาน นะครับเอ่อพวกข้าราชการเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็แนะนำเลยนะแต่ถ้าถามผมเนี่ยกันไม่เป็นพยานคอยชี้เป้าชี้ผู้บัญชาการชี้อะไรพวกนี้นะครับกันไม่เป็นพยานเพราะว่าเดี๋ยวจะหาพยานยาก วงจรปิดก็มีการลบทิ้งทำลายหลักฐานถ้ามันไม่ทำผิดกฎหมายมันจะไปไปไปทำลายหลักฐานทำไมล่ะจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับมันก็การการการลบหลักฐานกล้องวงจรปิดมันก็ชัดอยู่แล้ว การทำลายหลักฐานก็มีความผิดอ่ะพยานหลักฐานสำคัญก็มีความผิดฐานทำลายหลักฐานหนึ่งห้าเจ็ดอะไรมันผมดูแล้วไม่น่าจะรอด นะครับยกเว้นว่ามีปาฏิหาริย์ นะครับคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะในยุคนี้ถ้ามีปาฏิหาริย์ก็รอดนะ ไม่ต้องไปดูอะไรดูคดีบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อศักดิ์ต่อศักดิ์กับ บิ๊กโจ๊กสองคนเนี่ยโดนคดีแบบเดียวกันนะพวกเว็บพนันอะไรเหมือนกัน นะครับคนที่รอดเนี่ยก็ พี่ต่อศักดิ์นี่ยังยังยังรอดอยู่นะ นะครับแต่พี่โจ๊กนี่ไม่รอดเนี่ยมันนะเพราะฉะนั้นในในสังคมเนี่ยมันมันแล้วแต่มันมีปาฏิหาริย์เนี่ยมันแล้วแต่ว่าใครจะมีปาฏิหาริย์ทำบุญไว้เยอะ นะนะครับถ้าเราทำบุญทุกวันนะพี่ต่อศักดิ์แกก็ชอบทำบุญทำบุญเยอะ ทำบุญไว้เยอะอาจจะรอดรอดคดีได้นะครับเพราะฉะนั้นทำบุญบริจาคเยอะๆนะแต่อย่าไปเปิดมูลนิธิรับบริจาคแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ถามอีกว่าเอาเงินมาจากไหนก็โกรธเขาอีกอ่ะ พอถามว่าเอาเงินมาจากไหนแล้วโกรธเลยจะฟ้องอย่างเดียวอย่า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 นะครับ อันนี้อันนี้เป็นนิทานนะเล่าเพลินๆฟังนิทานแล้วเป็นไง อืม นะครับนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะมีการจับกุมนะเขาไล่เส้นเงินอยู่แล้วก็ท่านผู้บัญชาการคนไหนที่เดินทางไปหมาเก๊าทุกเดือนพร้อมกับที่ปรึกษากฎหมายส่วนตัวเขารู้หมดแล้วไปแล้วกี่เที่ยว นะไปแทงอะไรอะไรเขารู้หมดนะ นะอ่าดูแล้วได้ความรู้จากภูเก็ต นะครับอ่า อ่า อ่านะครับอืม นะครับ นะครับนะ นะครับจุกรูแล้วก็มีเสียง อ่าเสียงคนคล้ายๆสสทางใต้ นะอ่าโปรโมทอะไรเว็บพนันใช่ไหม ไม่รู้เสียงจริงหรือเปล่าเราไม่รู้อะฟังฟังดูผมว่าคนก็ตัดสินได้แล้วว่าเสียงนั้นใช่เสียงสสหรือเปล่านะนะฟังดูแล้วก็มันคล้าย คล้ายคล้ายคล้ายๆท่านสสส่วนท่านจะยอมรับไม่ยอมรับมันก็คนก็รู้แล้วว่าเสียงใครจบ นะครับเพราะการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนตัดสินไม่ใช่ศาลตัดสินเพราะฉะนั้นพอฟังเสียงก็บอกอ่านะที่ชวนเล่นเว็บพนันออนไลน์อะไรต่างเนี่ย นะท่านสสอาจบอกไม่ใช่เสียงผมหรอก นะแต่ประชาชนประชาชนฟังแล้วก็เสียงท่านเนี่ยนะครับ นะเพราะเสียงท่านมีเอกลักษณ์นะฟังรู้เลยอะนะท่านจะบอก เอ ไอ อะไรมันมันก็แล้วแต่แต่แต่พอประชาชนก็ฟังแล้วอ๋อท่านเองท่านนี่เป็นเจ้าของเว็บพนัน ก็ประชาชนจะเป็นคนตัดสินในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าสสคนไหนนะไม่ได้บอกว่าจังหวัดไหนไม่ต้องเอาไปโยงนะนะเขาถามมาเรื่อง เอ ไอ นะครับมันนะครับนะมันไม่ใช่ เอ ไอ หรอกมันมีโปรแกรมพิสูจน์ได้ไม่ใช่ ฟังเพลินนะเออนะครับนะจบแค่ เอ ไอ นะมีรายหนึ่ง นะครับไป จ้างคนมากระทืบนักข่าว นะครับจ้างคนมากระทืบนักข่าวแล้วก็แล้วเสร็จแล้วก็พอเขาไปแจ้งความบอก เอ ไอ ผมไม่ได้พูดครับ เอ ไอ แบบนี้ก็มีนะครับนะมัน เอ ไอ มันตรวจสอบได้ไม่ยาก มันมีโปรแกรมตรวจสอบว่าเสียงคนหรือ เอ ไอ นะครับเพราะฉะนั้น ท่านสสหรือใครก็แล้วแต่ที่แบบมีคลิปเสียงตัวเองแล้วบอกไม่ใช่เนี่ยลำบากอ่าบางคนบอกไม่ใช่เสียงท่านหรอกครับเสียงแมว นะครับใช้คำว่าแมวแล้วกันนะอ่าเพราะเพราะท่านพิมพ์มามันแรงเหลือเกินเอาเป็นว่าเสียงแมว นะครับ สบายๆนะครับ เอ่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยน้ำท่วมที่อะไรสงขลาหาดใหญ่เนี่ยโอ้โหเรื่อง เรื่องใหญ่นะครับทั้งท่านอนุทินท่านผู้กองธรรมนัสนี่ก็โอ้โหลงช่วยพื้นที่กันเต็มที่นะก็ชื่นชมทั้งสองท่านทั้งผู้กองธรรมนัสที่มานั่งท้ายรถกระบะนั่นไงอ่ะนะฝนตกเลยครับยกหูเลยครับเอาฮอมาช่วยชาวบ้านซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้ชาวบ้านหน่อยโอ้โหครับ นะครับมันก็เกิดดราม่านะครับว่าท่านช่วยเหลือคนน้ำท่วมนะฮะ ผู้กองธรรมนัสนี่ก็ใส่ชุดกันฝนแล้วครับแล้วก็ถือโทรศัพท์นะครับแล้วก็บอกเอาฮอมาช่วยหน่อยดิผมรองนายกนะโอ้โหนะครับผมว่ามันก็ดูดูดราม่าดีนะครับแต่ว่าท่านก็ทำงานช่วยเหลือประชาชนก็ดีฮะ นะช่วยเหลือประชาชนด้วยช่วยเหลือตัวเองด้วยสร้างภาพด้วยคอนเทนต์ด้วยทีเดียวเลยไม่ไม่น่ารักอ่านะครับพี่นัทแกก็น่ารักแกก็ช่วยเหลือส่วนพี่หนูอนุทินก็ใส่ชุดกันฝนเลยครับเดินลงไปโอ้โหฝนฝนตกครับ ยกมือไหว้พี่น้องประชาชนกินข้าวกันหรือยังอ่านะอ่าอะไรต่ออะไรต่างๆนะฮะคือทุกคนมันก็เป็น อ่าเป็นนักการเมืองก็ต้องดูจังหวะ